ทราบว่าจุดที่ไอ้สามเดนทรชนเนี่ยลากน้องออกไปมันอยู่ตรงไหนน้องยังพูดไม่ได้ขณะเดียวกันน้องรู้สึกเจ็บปวดคนเป็นแม่ก็คือคุณเอนามสมมุตินะฮะ เอบอกว่าแม่รู้สึกเจ็บปวดมากเมื่อลูกต้องมาเจอแบบนี้มีเสียงคุณแม่ให้สัมภาษณ์คุณเอนะฮะลองฟังเสียงดูสักนิดหนึ่ง
ปวดท้องค่ะ นอนอยู่กับที่ไม่ลุกกินข้าวไม่ทำอะไรเลยค่ะ
แล้วลูกสาวบอกไหมคะว่าเป็นอะไรตอนนั้น
ไม่ได้บอกค่ะ เราถามเขาแล้ว แต่เขาไม่ยอมพูดค่ะไม่ยอมบอกอะไรเลย
อา
ก็คือขอเขาดูกางเกงค่ะ เขาก็ไม่ยอมให้ดูค่ะ
อา
คือไม่ยอมให้ดูยังไงก็ไม่ให้ดู
อา
ก็เลยคุยกับเขาว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่ให้ดู ไปโดนอะไรมามึงใครไปทำอะไรมึงมา ก็ไม่พูดค่ะ
อืม
หนูไปล้มมาอ่าไปล้มที่ไหน แล้วแผลอยู่ตรงไหน บอกที่ตูด แล้วเขาก็เดินออกมาจากห้องน้ำก็คือเลือดเต็มกางเกงเขาค่ะ
อืม
เราก็เลยขอดูกางเกงเขา
อืม
อ่า แล้วก็ขอดูแผลเขาก็ถึงให้ดูค่ะ
อืม
แต่เขาก็ยังไม่บอกว่าไปโดนอะไร
อืม
แต่คือเขาบอกว่าโดนไม้ทิ่ม
อืม
แต่ไม้มันคงไม่ไปทิ่มตรงนั้นตรงเป๊ะหรอกค่ะ
อือๆๆ
เพราะว่าแผลคือมันเวอะมาก
อืม
คือมันดูไม่ได้ค่ะ
แผลเนี่ยคือตรงตรง
ตรงก้นค่ะ
ตรงก้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่อวัยวะเพศใช่ไหม
ค่ะรูก้นเลยค่ะใช่ค่ะ คุยกับเขาเสร็จก็คือพาเขาไปหาหมอเลย
อา
อ่ามีผู้ชายสามคนอ่าอีกคนนึงทำอีกสองคนจับแล้วก็นั่งดู
คือสามคนเนี้ยคือลักษณะคือเรียกน้องออกไปจากตรงไหนคะคุณแม่
จากโรงเรียนค่ะขวักมือไป
อืม
ค่ะ บอกว่าให้ไปเอาขนม
อา
แล้วก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงไปเราไม่รู้จักเขาแล้วไปได้ยังไง
อืม
เขาให้ไปเอาขนม
อืม
นะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องต้องหาคำตอบให้ได้
อืม
ค่ะ
เปิดเพจระยะทางให้ดูตรงนี้นะฮะข้อมูลที่เราทำมาเป็นภาพเนี่ยคือข้อมูลระยะทางระหว่างโรงเรียนกับจุดที่เจอเลือดคุณผู้ชมดูข้อมูลดีๆนะฮะน้องเนี่ยให้การไปแล้วกับคุณแม่ แล้วบอกว่ามีสามคนกวักมือเรียกน้องออกไปแถวโรงเรียนแต่ประเด็นคือคุณผู้ชมฮะถ้าดูสีเหลืองที่เราเขียนว่าโรงเรียนตรงโรงเรียนไม่มีรอยเลือดนะฮะ
ค่ะ
แล้วเลือดมันไปโผล่ตรงไหนคุณผู้ชมดูดีๆเลือดมันไปโผล่หลังบ้าน เลือดน้องที่หยดเนี่ยคืออยู่ในป่ายูคาลิปตัสล่าสุดค้างเพจนี้เอาไว้เราไปหลังป่ายูคาลิปตัสที่เราทำเพจให้ดูคือรอยเลือดหยด ก็อย่างที่บอกกับเมย์
อืม
คือน้องโคม่าเรื่องนี้ตำรวจเขาสงสัยต้องบอกก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะพ่อกับแม่ไม่อยู่ห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ และเนี่ยนะฮะอันนี้คือรอยเลือด คือถ้าน้องโดนกระทำด้วยอาวุธไม้ตั้งแต่ในโรงเรียน
อืม
ทำไมในวงจรปิดน้องสามารถขึ้นรถได้
ค่ะ
แล้วเลือดห่างไกลจากโรงเรียนสองกิโลกับอีกเก้าร้อยเมตร
ค่ะ
เห็นใช่ไหมนี่คือรอยเลือดมันดันอยู่แถวแถวบ้าน
อืม
คำถามคือไอ้สามคนนี้มันมีตัวตนหรือไม่อย่างไร ขณะที่วันนี้คุณผู้ชมครับ มันมีมุมที่วันนี้น่าตกใจก็คือพอผู้สื่อข่าวไปดูที่ป่ายูคาลิปตัส เลือดห่างจากบ้านเด็กห้าสิบเมตร อย่างที่บอก อาการน้องเนี่ยถูกทำร้ายจนถึงลำไส้
อืม
ขณะเดียวกันเราได้ข้อมูลจากตำรวจมาว่ามีมีดแหลมทำครัว ตกอยู่ข้างบ่อใกล้กับยูคาลิปตัสไม่ทราบว่าเป็นมีดโอ้ยนี่ฮะหลักฐานใหม่ เออเฮ้ย
ค่ะ
คำถามคืออย่างที่ตำรวจกำลังสงสัยคดีนี้ทำไมเลือดไม่ออกแถวโรงเรียน
อืม
อันนี้แปลกมากเพราะน้องโคม่าแต่มาที่หลังบ้านฮะและนี่คืออาวุธมีดทีมข่าวเข้าไปสำรวจตรงจุดที่พบมีดริมสระข้างป่ายูคาลิปตัสขอเปิดภาพขวามือก็ได้ทีมงานลองเปิดภาพอินเสิร์ตริมป่าที่เราเข้าไปสำรวจ มันโล่งนะเม
ค่ะ
นี่ฮะเพราะตอสั่งข้าวมันเผาหมดแล้ว
ใช่
มันไม่มีที่จะบดบังได้ กำลังสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ไหม เด็กกับทางด้านคนก่อเหตุหรืออะไรยังไงต่างๆเนี่ยคือถ้าสมมุติตรงจุดนี้มีรอยเลือดหยดมันมีทีมงานเปิดอินเสิร์ตไอ้ตอตออ้อยหน่อยดิ มีใช่ไหมนี่นี่นี่ ถ้าเลือดหยดแถวเนี้ยเพราะน้องบอกว่าล้มโดนไม้เม
ค่ะค่ะ
ล้มโดนไม้ ถ้าเป็นจริงตามที่เด็กบอกล้มโดนตออ้อยได้ไหม
อืม
ตอพวกซังเนี่ยที่เราเข้าไปเจอแต่ที่มันตัดประเด็นไม่ได้ที่ตำรวจงงมากแล้วมีดมาได้ยังไง
ค่ะ อืม
แล้วทำไมข้อมูลตอนแรกบอกมันมีสามคนที่โรงเรียน นึกออกใช่ไหมฮะ ชาวบ้านบอกกับทางทีมข่าวช่องแปดคุณธัญรัตน์บอกเมื่อวานนี้ตัวเองได้ยินเสียงหมาเห่าจริงๆเห็นเด็กกำลังออกมาวิ่งเล่นกันที่ป่ายูคาลิปตัสตอนนั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งถือไม้ออกมาแต่ไม่สังเกตเห็นน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บ ทั้งสามคนก็เล่นกันปกติไม่มีเด็กคนไหนเลือดหยด
อืม
อ่ะแล้วมันยังไงล่ะเนี่ย
อืม
ไหนลองฟังเสียงคุณธัญรัตน์เนี่ยฮะก็คือเห็นน้องด้วยวิ่งเล่นกับเพื่อนแต่ตอนนั้นเลือดไม่หยด
ค่ะ
แต่ยังไงผลตรวจคือน้องโดนทำร้ายแล้วแหละตอนนี้
ค่ะ
ก็เด็กเขาเล่นกันประมาณสองสามคนนะคะเดินออกมาจากป่าเนี่ยออกมาทางเนี้ยค่ะ
คือตอนนั้นตอนที่เราเห็นเนี่ยคือเด็กถืออะไรออกมาไหมพี่
มีมีถือไม้ค่ะ
ไม้ยาวไหมพี่
ยาวประมาณเกือบเมตรอยู่นะ
แล้วตอนนั้นมีลักษณะเหมือนประคองใครออกมาบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ก็ต่างคนต่างเดินอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ก็เล่นกันปกติเด็ก
มีแบบเดินกระเพกออกมาบ้างไหมพี่
ไม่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 ได้ไม่มีอะค่ะ
ท่าทางทุกอย่างดูปกติหมดเลย
ปกติค่ะ ก็เหมือนเด็กเล่นกัน
หรอแล้วเราเราแล้วเราคิดว่าข้างแล้วเราได้ไปดูไหมพี่ว่าไปดูใกล้ๆไหมว่ามันเกิดได้สังเกตที่กางเกง
อ๋อไม่ไม่ได้ดูค่ะ
อ๋อก็ไม่เห็นคราบเลือดอะไรเลย
ไม่เห็นไม่มีไม่มีค่ะ มันอยู่ไกลค่ะ เรามองไม่เห็น
อืมตอนนั้นก็ยังดูปกติอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะ ต่างเนี่ยมีบ่อน้ำอะค่ะ
อ๋อเขาเดินมาตรงนั้นไหมพี่
เราไม่ได้เห็นว่าเดินออกมาจากตรงโน้นนะแต่
อ๋อแต่พี่
คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าคดีนี้เนี่ย
ค่ะ
ตำรวจขอเชิญพ่อกับพ่อเลี้ยงนะฮะ
อืม
ขอเชิญพ่อเลี้ยงเพราะแม่ออกบ้านเจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
พ่อเลี้ยงออกบ้านแปดโมงกว่าแล้วเด็กอยู่ห้องและกลับบ้านมาตอนเย็นเลือดออก ที่ทวาร
ค่ะ
เปิดภาพตำรวจเชิญพ่อกับแม่ไปโรงเรียนฮะ ให้ไปชี้จุดหรือไปบอกข้อมูลว่าที่เด็กอ้างกับพ่อเลี้ยงกับแม่แถวไหน
อืม
เพราะเด็กยังพูดไม่ได้เด็กโคม่าอ่ะเมเล่าซิเป็นยังไงตอนบ่ายสาม
ใช่ ก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพอถอแล้วก็ตำรวจนะคะลงพื้นที่ไปแล้วก็พาคุณพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงนะฮะพ่อเลี้ยง
แล้วก็แม่ค่ะไปเก็บหลักฐานทางนิตินะคะพ่อแม่เด็กผู้เสียหายสันนิษฐานบอกว่าน่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่า
อ่าแต่ไม่มีเลือดไง
ที่เป็น อ่ะใช่ถูกค่ะที่เป็นสวนปาล์มด้านหลังของโรงเรียนที่มีคูน้ำอยู่คุณพ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่าเป็นศิษย์เก่าแถวๆนี้ด้วยเขาก็เลยบอกว่าจุดนี้เป็นจุดอับสายตาลักษณะเหมือนพงหญ้าที่แบนราบเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามีคนไปนอนทับไอ้ตรงพงหญ้านี้หรือเปล่ามันแบนๆไปเนี่ยค่ะ
อืม โอ้นี่ด้วย เอาเอาเอาบาลงแป๊บหนึ่ง กาบมะพร้าวเหรอ
ค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยตรงที่กันเชือกเอาไว้
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยตรงกาบมะพร้าวที่เป็นทางราบ
ค่ะ อืม แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้น้องผู้เสียหายน้องตองอ่ะยังไม่มีสติที่จะให้ข้อมูลเพราะว่ายังพักรักษาตัวอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ทำได้เพียงแค่ตรวจสอบหารอยเลือดตามพุ่มไม้หรือตามกิ่งต่างๆแต่ว่าจุดนี้ไม่เจอ
แสดงว่าถ้าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยนะเดี๋ยวขึ้นไทม์ไลน์พร้อมกับที่เอาพ่อเลี้ยงกับแม่ไปชี้จุดที่สงสัยว่าสามทรชนทำกับน้องคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ดีๆนะ ตามที่แม่แม่อ้างนะตอนนี้ตำรวจบอกว่าแม่อ้างนะ
ค่ะ
ว่ามีสามทรชนเนี่ยล่วงละเมิดแถวโรงเรียนและหลังจากนั้นวงจรปิดคือห้าโมงเย็นเด็กซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่มีอาการไม่มีอาการนะฮะจนกระทั่งวันที่สิบสองน้องออกไปวิ่งเล่นพยานเห็นว่าน้องไปเล่นที่ป่ายูคากับพี่และก็น้องชายจนกระทั่งพักเที่ยงแม่กลับบ้านนี่ไทม์ไลน์เขาตกไปตอนเช้านะแทรกให้นิดหนึ่งวันที่สิบสองตอนเช้าแม่ออกบ้านแปดโมง
ค่ะ
พ่อเลี้ยงออกบ้านตอนประมาณแปดโมงครึ่งเอ่อเกือบแปดโมงนี่แหละ
เจ็ดโมง อ่ะ ค่ะ
สลับเหลื่อมกันแม่ไปก่อนพ่อเลี้ยงค่อยไปแต่หลังจากพ่อเลี้ยงไปทำงานน้องก็ยังปกติ
อืม
อ่ะน้องก็ยังปกติดูนะฮะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งจนเที่ยงกลับมาเลือดออก แล้วขณะเดียวกันตรงยูป่ายูคาลิปตัสดันเจอเลือด
อืม
แต่ว่าที่โรงเรียนที่ตำรวจกำลังพามาไม่มีเลือดแต่มีรอยล้มของหญ้าอ่ะนี่ฮะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ตำรวจแล้วล่ะว่าจะพิสูจน์ยังไงต่อจากนี้
อืม
เลือดที่ยูคาลิปตัสซึ่งอยู่หลังบ้านอันนี้เอาไปตรวจได้ไหมว่าเป็นเลือดเด็กจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นเลือดเด็กจริงอ้าวทำไมตรงนี้ ตรงโรงเรียนอ้าวคราวนี้เปิดผังฮะระยะห่างอีกรอบหนึ่งสิผังที่ทำเส้นทางอ่ะขวามือ คือวันนี้เองเนี่ยนี่เห็นไหม ย้ำนะฮะซ้ายมือเขามาตรวจตรงโรงเรียนแต่เลือดเนี่ยมันไปหยดตรงบ้าน ประเด็นก็คือวันนี้เราเองเนี่ย เอ่อได้มีโอกาสคุยกับคุณชัยซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงและก็คุณเอพร้อมกันเลยทั้งคู่คุณผู้ชมฮะเราก็ถามว่าแม่ตอนแม่กลับมาตอนเที่ยงเนี่ยน้องนอนอยู่ในห้องคนเดียวหรือเปล่าเขาบอกน้องนอนคนเดียว
ค่ะ
พี่ชายกับหลานชายวิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน พี่ชายกับหลานอายุเท่าไหร่
เออไม่ได้ระบุ
แม่นัก ไม่ได้ระบุอายุอีกถามนักข่าวเดี๋ยวนี้ทีมงาน ประเด็นก็คือ น้องพูดเองตอนเที่ยงที่แม่กลับมาบ้านแม่หนูเจ็บท้อง หลังจากนั้นก็เลยถามบอกลูกไปโดนอะไรมาบอกหนูวิ่งล้มแม่แล้วไม้ทิ่มที่โรงเรียน ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอก แม่บอกว่าตรงไหนเหมือนถาม
อืม
น้องก็บอกว่าตอนแรกจะขอดูแผลเพราะเลือดเริ่มไหลแล้วใช่ไหม
อืม
จึงคิดว่าน้องไม่ได้ล้มโดนไม้แล้วแหละน่าจะถูกกระทำจนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหมอเป็นฝ่ายช่วยถามและน้องถึงยอมเล่าว่าสามคนหนึ่งในสามใช้ไม้แทงน้อง ส่วนคุณพ่อเลี้ยงก็คือพี่ชัยพี่ชัยบอกว่าตอนเกิดเหตุผมพยายามสอบถามลูกคนโตเหมือนกัน
อืม
ว่าเล่นอะไรกัน
อืม
ปรากฏลูกชายเล่าให้ฟังว่าหลังเลิกเรียนลูกชายก็เห็นผู้ชายหนึ่งคน แต่งตัวคล้ายกับคนขับรถวิบากคล้ายกับชุดตกปลานั่งอยู่ตรงบ่อน้ำ ต้องกลับไปที่สวนยูคาลิปตัสนะนะทีมงานภาพอินเสิร์ตขวามือต้องกลับไปที่สวนยูคาลิปตัสกับร่องน้ำ อันนี้น่าสนใจแล้วพี่ชายนักข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามาพี่ชายที่วิ่งเล่นอายุสิบเอ็ดหลานชายอายุเก้าขวบ
ค่ะ
พี่ชายเด็กบอกเห็นผู้ชายปริศนาโผล่มาจริงๆแต่คราวนี้ไม่ใช่ตรงโรงเรียนนะ
อืม
มันไปอยู่แถวบ้าน
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเมย์
คือส่วนประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณพ่อเลี้ยงเนี่ย ออบอกด้วยเหมือนกันอ๋อคุณแม่ค่ะเมื่อกี้บอกว่าสอบถามลูกสาวบอกว่าเห็นหน้าคนก่อเหตุไหมลูกสาวยืนยันไม่เห็นหน้าเพราะสามคนมีการปิดบังใบหน้าเอาไว้
อืม
แล้วก็ทางด้านพ่อเลี้ยงคือคุณชัยเนี่ยบอกว่าลูกชายสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายคนขับรถวิบากใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ไงแล้วนั่งอยู่ตรงบ่อน้ำขณะเดียวกันแม่ติดใจเรื่องรอยเลือดแถวบ้านไหมแม่บอกแม่ติดใจแม่ก็ถามว่าตอนเห็นลูกไปเล่นเนี่ยมันมีใครทำอะไรน้องไหมก็คือไม่มีถูกไหมฮะแล้วเด็กๆก็บอกว่าไม่มีใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
เออมันแปลกตรงนี้เหรอฮะ
ใช่คือตอนนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ตำรวจตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามันเป็นจุดไหนกันแน่นะคะรอยคราบเลือดที่เจอตรงป่ายูคาลิปตัสเนี่ย
อืม
เป็นรอยเลือดจริงไหมหรือว่าลูกสาวอาจจะออกไปวิ่งเล่นแล้วเกิดอาการกำเริบจนต้องวิ่งกลับเข้ามาที่บ้านหรือเปล่า
เออแล้วมานอนเงี้ยเหรอ
เออแล้วมานอนคุณแม่ก็คิดว่าเอ๊ะหรือลูกสาวออกไปวิ่งเล่นที่ป่าแล้วเกิดอาการกำเริบ แล้วกลับมานอน
อืมมันแปลกจริงเรื่องนี้เอาฟังเสียงพ่อเลี้ยงกับแม่หน่อยฮะ
ผมเป็นศิษย์ที่นี่ผมเคยมาเล่นน้ำบ่อนี้อะไรเงี้ยมันเป็น
อ๋อ
ฝั่งที่ลับตาครูไม่เห็น
อืมแล้วเบื้องต้นเราได้มีการถ่ายภาพไปให้น้องดูไหมคะ
ถ่ายไว้ค่ะ
ถ่ายครับ
แต่ว่าเรายังให้
ไม่ทันได้ยินไม่ไม่ทันให้น้องยืนยัน
ผ่าตัดก่อน
น้องครูผ่าตัดก่อน
อ่าเราก็เลยแบบเขาต้องมา
ยังเคว้งคว้างอยู่ครับ
อ๋อ แต่ก็คือยังไม่ยืนยันว่าเป็นตรงไหนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เราตัดตรงอื่นออกไหมพ่ออย่างเช่นตรงบริเวณแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีตัดตรงนี้ไปออกไหม
ก็มันก็มันก็น่าน่าน่าลุ้นอยู่ครับแต่แต่ทีนี้ เพื่อนบ้านทุกคนเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน เนี่ยครับมัน ก็ก็อยู่มาตั้งนานยังไม่เคยแบบ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เดี๋ยวรอพิสูจน์ทั้งหมดเลยให้ตำรวจเขาเป็นคนคลี่คลายเราก็แค่นำเสนอข้อเท็จจริง
ค่ะ
ย้ำสิบเอ็ดเป็นจุดที่บอกว่าน้องโดนกระทำแถวโรงเรียน
อืม
โดนกวักมือเรียก แต่พอสิบสองตอนเที่ยงแม่กลับบ้านถึงเจออาการซึมตอนเช้าวันที่สิบสองน้องยังวิ่งเล่นกับพี่สิบเอ็ดขวบกับหลานเก้าขวบปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องสมคือตอนนี้ถ้าเด็กเขาพูดได้เนี่ยทุกอย่างจะคลายแต่เด็กพูดไม่ได้แล้วฮะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เด็กกำลังโคม่า
อืม
คำถามคือระหว่างรอยต่อเก้าโมงกว่าที่เด็กไปวิ่งเล่นกับพี่เขาเนี่ยสิบเอ็ดขวบกับเก้าขวบเนี่ยระหว่างเก้าโมงจนถึงเที่ยงวันที่สิบสองมันจะมีรอยต่อสามชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดอะไรกับเด็กจนเลือดไหล
อืม
มันไม่ได้ไหลวันที่สิบเอ็ดแล้วแหละ
ค่ะ
แต่เด็กดันบอกว่าสิบเอ็ดมีทรชนสามคนกวักมือเรียก ล่าสุดวันนี้อีกจุดหนึ่งน่าสนใจนะฮะคดีนี้เริ่มแปลกๆแล้ว ปรากฏว่าตำรวจ เห็นบอกว่าเขามีการจำลองโดยการเอาเด็กนะฮะใช่ไหม
ค่ะ
โดยวันนี้เนี่ยทางสี่โมงครึ่งเห็นบอกว่าเขาได้มีการไปสอบถามน้องโดนัทเอาเปิดภาพตอนตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุก่อนก็ได้ฮะทีมงาน ประเด็นก็คือตอนสี่โมงครึ่ง ถามน้องนัทเนี่ยซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆใช่ไหมครับเมย์
ใช่เป็นเพื่อนของน้องนัทเออเป็นน้องนัทเนี่ยเป็นเพื่อนของน้องตองผู้เสียหายเนี่ยซึ่งอยู่ที่โรงเรียนด้วยกันคือทางด้านน้องโดนัทเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยน้องตองเนี่ยเดินออกมาจากโรงเรียนช่วงประมาณบ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีค่ะหลังจากเรียนพิเศษเสร็จแล้วนะคะซึ่งก็จะมีกล้องวงจรปิดสอดคล้องกันนั่นแหละว่าน้องตองเดินลงมาน้องโดนัทบอกตอนนั้นเขาเห็นผู้ชายแปลกหน้าสามคนอันนี้จุดโรงเรียนแล้วนะคะ
อืม เออจิตโรงเรียนนะเออจริง
จุดโรงเรียนนะคะที่บริเวณตรงข้ามโดมในสวนปาล์มที่วันนี้พอถอกับคุณแม่และพ่อเลี้ยงไปดูนี่แหละ
เออ
ซึ่งเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นใครลักษณะท่าทางแปลกๆตอนแรกนึกว่าเป็นคนงานที่มาทำงานก่อสร้างจึงไม่ได้สนใจอะไร
โอ้น่าสนใจ
ผู้ชายทั้งสามคนมีลักษณะปิดบังใบหน้าสวมเสื้อแขนยาวสีดำสีขาวแล้วก็เสื้อแขนสั้นสีน้ำตาล น้องโดนัทตอนนั้นไม่ได้ดูต่อเพราะปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำข้างโรงอาหารสิบห้านาทีแล้วมีเพื่อนอีกคนมาเล่าให้โดนัทฟังบอกว่าฉันได้ยินเสียงผู้ชายเสียงทุ้มๆตะโกนมาจากแถวฝั่งโดมบอกเอาขนมไหม
อืม โอ้ตายละมีเด็กยืนยันจริง
อ่ามีเด็กยืนยัน
วันที่สิบเอ็ด
ใช่น้องบอกว่าตอนนั้นพอเดินออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เห็นน้องตองที่เป็นผู้เสียหายแถวสนามเด็กเล่นแล้วนะคะ
เออ
หันกลับไปดูชายแปลกหน้าทั้งสามคนก็ไม่เจอในสวนปาล์มแล้วเหมือนกัน
อืม
ประจวบเหมาะกับทางด้านของน้องตองผู้เสียหายเดินออกมาที่โดมโดนัทเข้าไปถามเลยไปไหนมา
อืมอืม
น้องตองผู้เสียหายเขายืนยันบอกไปเล่นสไลเดอร์ที่สนามเด็กเล่นแถวโดมมาแต่โดนัทบอกสังเกตเห็นเพื่อนตอนนั้นสีหน้าไม่ค่อยดีละก็เลยพยายามเค้นถามอีกครั้งไปไหนมาน้องตองยืนยันไปเล่นสไลเดอร์มา
อืม
จนกระทั่งคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับแต่ยืนยันนะโดนัทบอกเอ๊น้องตอง